Uh, no one in the city พวกกู
สวัสดีครับสวัสดีครับ อื้อหือโคตรไว อย่างไวอ่ะ
สวัสดีครับ พี่ลีหรือเปล่าเนี่ย อ๋อไม่ใช่เหรอ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่เยอะเท่ากับมูลรถ บ้านไม่ อพาร์ทเมนต์ไม่กี่หลัง ถ้ามันน่ารักอะ
อันนี้ บนไว้บนไว้ หรือว่าไม่ต้องเอาเพลงเปิดตัวดี
ยังไง
เกินไปมุ้ย
แบบ
ใครอ่ะ
ดังไหมล่ะ ดังมากไหม
เอ้าไอ้เหี้ยนี่กวนตีนนะนะไอ้สัตว์
ไม่รู้หลียังไงไม่รู้เบายังไงอ่ะ
นั่งกับพี่เบิร์ดแหละ
ดังมากเลยเหรอ ทำไงอ่ะทำไงเบาอ่ะ
พี่ซ่าสวัสดีค่ะ
อันดีปวดขี้อ่ะ
เป็นเหี้ยอะไรล่ะ เห็นหน้ามึงแล้วกูปวดขี้เลยอ่ะ
ไม่คนปวดขี้
<laughs> พี่ยูมิสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ซ่าท่านั่งนี่โคตรเท่เลยพี่
เออใช่ใช่ใช่
ห้า หกเจ็ด <laughs> ปวดไหล่อะเหมือนปวดไหล่อะตอนเนี้ย เหมือนนวดไหล่ให้ตัวเองอะ ใส่ผม ใส่รองเท้า อุ้ยมีเพลงขึ้นด้วย นั่งเครียดกันอยู่สองคนกุมขมับกัน
มันจะได้ยินแบบทั่วเลยใช่ไหม หนูต้องไปวาง
สวัสดีครับคุณลุง
เดี๋ยวพี่
โห แล้วคุณลุงเดินล้วงกระเป๋ามาไง
ข้างบน
คุณลุงเดินเท่จังเลยอ่ะ
ไม่มีใครเบรกไงจริง มันไม่มีใครเบรกเขาได้ไงคนเนี้ย
เขาก็เดินล้วงกระเป๋าไม่หยุดด้วย
เออแล้วก็เดินวนไง แล้วก็เดินวน
คุณซีโอเขียวจะเอากี่หลังครับ
ทีเคสเราซีจี
ฮัลโหลครับ
คุณซีโอเขียว
ครับผม
ฮัลโหลลุงฮัลโหล
เอากี่หลังครับเนี่ย
ยาม
หลังเดียวพอลุง
ใช่ครับ
เอาและวงเลขไหนไหมครับผมจะไม่แย่ง
อืมน่าแค่เอลุง
ไม่ดี แจ้งเขาไว้
เกาะลอยฟ้ากันไหม
ขึ้นครับ
ขึ้น
ไปโถมขึ้นเกาะลอยฟ้ากันไหมแบบ
ได้ลุงได้ได้
เหมาลำไปเลย
ขาว
นี่ไงพี่หนูนัดช่างไว้แล้วพี่หลังประมูล
เพราะว่าไม่อยากเสีย
ดีมาก
เขาบอกบุญเล่าเลยเหมาลำรอบลุงจิว
โอเค
ว่าไงน้อง
ห้องห้องถัดไปผมขอนะลุง
แล้วแต่เลยครับผมไม่รู้แต่ว่า
พี่จะเหมาใช่ไหมพี่
เขียวไปก่อน
เหมาเลยเหมา
ได้ลุง
สามรอบสี่รอบอะ
ได้มึงแจ้งเขาไปก่อนนะ
เดี๋ยวหนูบอกเขาให้
ขึ้น ขึ้นรถเอ้ยขึ้นรถอะไรวะขึ้นไอ้นี่ขึ้น
แจ้งเขาไปเดี๋ยวเขา
ขึ้นเครื่องบินขึ้นรถอะไร
ยูมีก็จะ
เฮ้ย
ยูมียูยูยูมีก็จะเอาห้องเหรอ
อืมตอนแรกว่าจะไม่เอาอ่ะแต่อาจจะเอาแล้วก็ได้ อาจจะนะ
เป่าลำมาคุณลุง
หนึ่งศูนย์สี่
เอาหนึ่งศูนย์สี่
ฮัลโหลจ้างชิน
เอาหนึ่งศูนย์สามไม่แสนดี
มาอาที่บอกว่าจะไปอ่ะไม่ไปหกคนแล้วนะขอเหมาเลย โอเคโอเค
ปังนี่เป็นพิธีกรทุกทุกงานเลยใช่ไหม
คนร้อนเงินเลย
น่าใช่ร้อนเงินไม่ไม่ไม่มีสาวไงเผื่อเก็บเงินเป็นค่าสินสอดไงใช่ใช่เขาทำงานหนักเขาต้องการ
พี่ยาเซอร์
เหมือนกูไม่ทำงานเลย
ไม่เจอกันนะอายุจริงจริงเหรอ
อาจิ้มน้ำจุ่มไหมอาจุ่มน้ำจิ้ม
ฟังใครไม่รู้เรื่อง
จ๋า
มีใครประมูลบ้างครับ
ถ้าถ้าถ้า
พี่พี่ไผ่
อ่าหลังประมูล
โอ้ยขอโทษพี่ลิซ่า
มีใครประมูลห้องบ้างครับ
ถ้าบอกคนเรียกอะไรครับบอกหน่อยครับ
โอ้โห
ใครพูดอะไรเมื่อกี้ไม่ได้ยิน
ประมูลต้องยกป้ายนี้เหรอพี่
ใช่ผมคราวที่แล้วผมยกป้ายนี้เลย
ป้า
ห้าหมื่นห้า
ป้าบ้านแกงไม่เอาแล้วไหมเอาเอาแบบ
สองพันห้า
คนละห้องอย่างเงี้ยเหรอ
เอาเฟสเออเอาเฟสเอทั้งตึกเลยไหม
เฟสบีด้วยเก็บให้หมดเลยห้างั้นนะ
โอ้โห
เฮียเซอร์พี่หายไปไหนมาน้องคิดถึงพี่เชมดเลย
พี่ไปเข้าป่ามา
หมอนอะไรครับ
พี่ไปเข้าป่าทำไม
อะไรนะครับ
ถ้านั่งที่มีรูป
พี่ไปกางเต็นท์ที่ป่ามา
ถ้านั่ง
พี่โดนเห็บป่ากัดหรือเปล่า
พี่หลงป่าอยู่แถวป่าอเมซอน
หกหกห้าสิบเจ็ดไปครับ
หลงป่าอเมซอนด้วย
วิ่งวิ่งไป
พี่เจองูหรือเปล่า
พี่เจองูอนาคอนด้าไปเลยวิ่งลงน้ำ
อ๋อ
พี่วิ่งลงน้ำ
หมอนละครับ
หนีอนาคอนด้าวิ่งลงน้
ำใช่พี่เลยวิ่งลงน้ำไปเจอแมว
พี่เก่งมากนะพี่รอดมาได้
วิ่งลงน้ำไปเจอแมวป่า
แมวป่า
ล้วงกระเป๋าโคตรตึง
มันอยู่บนน้ำเหรอพี่
ติดบ่อนบ่อนเน่าไงติดบ่อนเน่าไว้ติดบ่อนเน่าไง
เน่าหมอนเน่าพวกหมอนเน่ามาด้วย
แมวป่ามันอยู่บนน้ำ
น่ายาวคืนนี้รีดตัวเรียบร้อยเลยนะนี่น่ายาว
คุณลุงนั่งกอดหมอนแล้วเหรอ
หมอนเน่าด้วยเอ๋
เอ๋มีหนุนตักปลาด้วยหนุนตักปลานะ
ไม่ตอนเด็กๆไงนึกถึงไว้เด็ก
แต่เมื่อวานจำได้ว่าต่อยหน้าปลาหน้าปลาสั่นเลยนะ
น้องสาวไปเรียนต่อต่างประเทศเลยก็กลับมาเลย
ไปนานแล้วปะนานมากด้วย
น้องสาวโอ้โหมอลลี่ครับกลับมาเลยมอลลี่บอกกลับมาลี่บอกกลับมาเลยน้องลูกสาวผม
โอ้โห
ผม
แสนดีอมอลลี่ชานมสามสหายตัวเลื้อนเลยบอกให้
ผมผมผมรอน้องสาวสุดที่รักผมกลับมาพี่
น้องชานม
น้องน้องน้องสาวไข่ข้างขวาผมพี่ผมผมรอมันกลับมาอยู่
หุยหุยมีสาวประกบข้างด้วย
ลูกสาวพี่กลับมาบอกตรงยิ่งกว่าร่างทองอ่ะ คู่ประสานนะพี่คู่ประสานอะ
สูท ดำเต็มเลย
นั่งคู่กันสองคนน่ะ
ไม่มีใครได้นั่งข้างกูนะบอกตรง ตอนนั้นอ่ะ
ชานมคนเดียว
จริงจริง
ชานมน้องเฮีย
อย่าเชื่อพี่มานั่งนี่ดิมานั่งอะไร
มึงพูดถึงน้องกูดีๆมึงพูดถึงน้องกูดี
มานั่งนี่มานั่งข้างๆกันนี่
มีปีศาจแล้วมีปีศาจปีนมาแล้วมีปีศาจมาแล้ว เย็ด
อันนี้ลุงลุงเอามาเป็นบริการไปเนี่ย
แอบฟังมาเกือบสามสิบไม่เจอนี่คือแอบฟังมาแล้วพูดหัวลินนี่เลยไหมไม่พูดเลยเดี๋ยวไม่รู้เลย
อารมณ์แบบ
ค่ะเดี๋ยวรอให้คนมาเยอะกว่านี้แป๊บนึงนะคะ
หรือว่าไปไปฝึกไปฝึกที่ที่เกาะล่าสัตว์หรือเปล่าไม่ไม่เจอเลย
ๆซุ่มยิงเยอะเนี่ยพี่หน่วยซุ่มยิงปะเนี่ยหน่วยซุ่มยิงปะเนี่ยรอรอมาใครทำลายพี่อย่างเงี้ยยิงโป้งอ่ะ
เฮ้ยแล้วหนูไปใส่ปีกมาทำไมเนี่ย
เอไหม
เออไม่
ดูเยียดูเยีย
อืม
เห็นดูเยีย
จอก
กูมาเพราะ
ไม่มาค่ะ ขอโทษค่ะ
คุยกับ
มีมี
หืม
เมื่อวานหนูหนูโดนแก้บนใหม่อ่ะ
ทำไม
ต้อง
ก็หนูหนู
เดี๋ยวสี่ทุ่ม
หนูไม่ได้เป็นเด็กดี
เริ่มการประมูล
ครอบครัว
อพาร์ตเมนต์กันเลยนะครับ
ครอบครัว
เด็กดีไม่ได้
เสียทรงหมดอ่ะ
ครอบครัวเขียวอ่ะ
เสียทรงหมด
ครอบครัวครอบครัวเขียวมาว่ะนี่ครอบครัวนี้มันครอบครัวเสียนะทำงานทุกอย่างนะครอบครัวนี้ ครอบครัวนี้รับตังค์ทุกอย่างนะ
พิธีกรหัวโล้นจังครับ
ทำงานเหมือนทำงานเหมือนร้อนเงินนะ
อย่าแซวพิธีกรครับอย่า
ครอบครัวเขียวเนี่ยทำงานเหมือนร้อนเงินนะ
แมวตกหรือเปล่าไม่ได้
พิธีกร
โอ้โห
พิธีกรหัวหน้าตบจังครับ
หัวลื่นเลยอ่ะ
รูปนี้อยากตบจัดอะบอกตรง
แมวตีเหนียวนะครับเนี่ย
พี่มอลลี่ดูดิดูพิธีกรดิหัวใส่ชัด
กามาแล้วครับเนี่ย
ผมก็ไม่มีรูปจนผมไม่มี
ปังเขาทนว่าตีปืนติดภายในสามชุดเขาจะเขาจะทำเขาจะคนหัวไงเขาตีติดพอดีไง
อ๋อ
อ๋อ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ปืนปืน
สวัสดีครับ
ติดเนี่ยสี่ชุดติดทีทีสี่ชุดเลยก็เลยแบบคน
เว้ย
ไอ้ผังห้องที่ก่อนหน้านี้เคยอยู่ใน
นี่จะตัดคอแล้วตัดคอไปเลยนะ
ครับผังห้องอ่ะผังห้อง มันมันหายไปแล้วอะครับ มันมันมันอยู่ห้องไหนเหรอครับผมหาไม่เจอ
ประกาศ
รูปจังผมไม่มีเนี่ย
ไม่ไม่แบบมันลื่นๆไงก็เลยแบบรูปรูปหัวแทน
ต้มนั่งแบบ
พี่กรลื่นไหมครับ
ต้มนั่งแบบ
เลขห้าห้าแปด ห้าแปด
ห้าแปดเฉยๆใช่ปะ
ใช่ใช่
ว่ากูใกล้หลับจริงแล้ว
ตอนนี้มืดแล้วทำไม
ยี่สิบเดี๋ยวพี่
พระอาทิตย์อยู่บนเวทีเลยครับ อุ้ยสุดดำโดเนทแรงจัดครับ
โอเค อ่าสวัสดีค่ะทุกท่านและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราขอ
เออเริ่ม
โดเนทแรง
เปิดพิธีประมูลอพาร์ตเมนต์นะคะ ซึ่งอพาร์ตเมนต์ที่ว่างตอนนี้มี ห้า ห้องค่ะ ทั้งเฟส A และเฟส B ค่ะ แบ่งเป็นเฟส A สาม ห้อง เฟส B สอง ห้องค่ะ อ่า แล้วนำจะนำเสนอข้อมูลของเฟส A เลยนะคะ
อ่าเริ่มที่อพาร์ตเมนต์เฟส A เลยนะคะ
ปิดเพลงหน่อยได้ไหมครับ
ดีเจไปเลยดีเจไปเลยครับดีเจขอบคุณครับ
อ่ะ
เจ
โอเคครับ
โอเคครับ
อ่าแป๊บนึงนะคะ เอ่อคืออพาร์ตเมนต์เฟส A นะคะ จะว่าง สาม ห้องด้วยกันได้แก่ห้อง อ่าค่ะ ส่งต่อให้อีกพิธีกรเลยนะคะ
โอเคค่ะอพาร์ตเมนต์เฟส A นะคะ ก็จะมีห้องที่ว่างอยู่ชั้นล่างทั้งหมดเลยนะคะ จะมีห้อง หนึ่งศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สาม แล้วก็ หนึ่งศูนย์สี่ นะคะ ต้องขอบอกก่อนเลยนะคะว่าอพาร์ตเมนต์เฟส A เนี่ย เป็นอพาร์ตเมนต์ที่อยู่ใจกลางเมืองอยู่ใกล้โรงพยาบาลเดินทางสะดวกมากๆเลยค่ะ
จะบิดเล่นๆสักหน่อยมีแสนเดียวหมอไม่เจอเลยสองหน้าเฟส
ค่ะ และที่พิเศษนะคะ ห้อง เอ หนึ่งศูนย์สี่ จะเป็นห้องที่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการความเป็นส่วนตัวมากๆ เนื่องจากห้องอยู่มุมอับนะคะ เหมาะสำหรับอ่ากลุ่มเพื่อนครอบครัวหรือคู่รักที่ต้องการความเป็นส่วนตัวค่ะ
โอเคค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราจะเริ่มประมูลกันที่ห้อง เอ หนึ่งศูนย์สอง กันก่อนเลยนะคะ ก็จะเป็นห้องที่อยู่หน้าที่จอดรถเลยค่ะเดินทางง่ายมาก
ครับผม งั้นเดี๋ยวเริ่มประมูลที่ห้อง เอ หนึ่งศูนย์สอง กันเลยนะครับ เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่น นะครับ
อ่าค่ะ ปิดครั้งละไม่เกิน ห้าหมื่น นะคะ
จิว
ๆ ปิดได้ครั้งละหมื่นไม่เกินห้าหมื่นค่ะ
อ่า จิวห้าหมื่นครับผม
ไปตรงหน้าดีกว่า
ตะโกนหน่อยนะครับ ตะโกนด้วย
ค่ะ กรุณาตะโกนหน่อยนะคะ
จิ๊บแสนหนึ่ง
จิ๊บ
อมอรี่หกหมื่นครับ
แสนหนึ่งหมอจิ๊บแสนหนึ่งครับ
จะปิดกันเองทำไม
อมอรี่แสนหนึ่งครับ
ให้ลุงจิวบิดเลย
หมอจิ๊บแสนห้า
ใครใครหมอจิ๊บแสนห้าครับผมหมอจิ๊บแสนห้าครับผม
จิวสองแสนครับ
จิวสอง
จิวสองแสนนะคะ
จิ๊บสองแสนห้า
สองแสนห้าหมอจิ๊บครั้งที่หนึ่ง
จิวสามแสนครับ
จิวสามแสนครั้งที่หนึ่ง
หมอจิ๊บสามแสนห้า
สามแสนห้าครั้งที่หนึ่งหมอจิ๊บ
จิวสี่แสนครับ
ลุงจิวสี่
จิ๊บสี่แสนห้า
หมอจิ๊บสี่แสนห้าลูกจิวห้าแสน
ห้าแสนห้า
หมอจิ๊บห้าแสนห้า
หกแสนครับ
ลุงจิวหกแสน
แสนห้าครับ
หกแสนห้าหมอจิ๊บ
เจ็ดแสนครับ
เจ็ดแสนลุงจิวครั้งที่หนึ่ง
ปล่อยเขาไปก่อน
แสนห้าครับ
เจ็ดแสนห้าหมอจิ๊บครั้งที่หนึ่ง
แปดแสนครับ
แปดแสนลุงจิวแปดแสนห้าหมอจิ๊บครั้งที่หนึ่ง
เก้าแสนครับ
เก้าแส
เก้าแสนห้าครับ
เก้าแสนห้าหมอจิ๊บครั้งที่หนึ่ง
เอาดี
หนึ่งล้านครับ
หนึ่งล้านลุงจิวครั้งที่หนึ่ง
เอาดี
สองหมอจิ๊บสองล้าน
เอาดี
จิวสามล้านครับ
ลุงจิวสามล้านครั้งที่หนึ่ง
เฮ้ย
เอาไปเลยครับสามล้าน
ขอบคุณครับ
ลุงจิวสามล้านครั้งที่สอง
ไอ้เหี้ย
ลุงจิวสามล้านครั้งที่สาม
สามล้าน
มีใครจะสู้อีกไหมครับ
มีใครจะสู้อีกไหมคะ
ไหมคะ
มีใครเสนอให้มากกว่านี้ไหมคะ
เกิดไปพี่ไปจริง
ลุงจิวสามล้านครั้งที่สี่และ
ไม่มีใครเสนออะไรมากกว่านี้ใช่ไหมคะ
กับลุงจิว
ที่ได้ห้อง เอ หนึ่งศูนย์สาม นะคะ
ศูนย์สองครับ
ศูนย์สอง
เอ หนึ่งศูนย์สอง ค่ะขออภัยค่ะ
ครั้งที่ห้าครับ ปิดประมูลครับผม
ครับผมครับผมครับหมอจิ๊บครับ
ยินดีด้วยค่ะ
ยินดีด้วยค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเปิดผิด
เสียงที่ไหนวะ
รถครับ
ค่ะ เริ่มกันที่ห้องต่อไปเลยไหมคะ
ห้องต่อไปนะคะเป็น เอ หนึ่งศูนย์สาม นะคะ
ครับ เอ หนึ่งศูนย์สาม นะครับ
ก็จะอยู่ใกล้สระน้ำเลยนะคะ แล้วก็อยู่
ทำไมเองดูวับวับ
อยู่ข้างหน้าที่จอดรถเหมือนกันค่ะ
ค่ะ เหมาะกับการเอ่อเหมาะกับครอบครัวหรือแก๊งที่ต้องการที่พักสมุนไพรหรือว่าล็อกเกอร์ส่วนตัวนะคะ
ใช่ค่ะ เดินทางง่ายมากๆห้องนี้
ค่ะ วิวสวยด้วยค่ะ ใกล้สระน้ำค่ะ
ครับห้อง เอ หนึ่งศูนย์สาม นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มประมูลกันที่บิดเริ่มต้น หนึ่งหมื่น นะครับ
จะเอาเฟดปี
กินที่เจอก็เอฟ
เชิญเลยครับเชิญเลย
เชิญเลยค่ะ
หมอจิ๊บห้าแสนครับ
หมอจิ๊บห้าแสนนะครับครั้งที่หนึ่ง
หกแสนครับ
อะไรนะครับ
แสนดีหกแสนครับ
หกแสนแสนดีครั้งที่หนึ่ง
หมอจิ๊บเจ็ดแสนนะ
เจ็ดแสนหมอจิ๊บครั้งที่หนึ่ง
แปดแสนครับ
แปดแสนที่แสนดีครั้งที่หนึ่ง
หมอจิ๊บล้านหนึ่ง
หมอจิ๊บล้านหนึ่งครั้งที่หนึ่ง
ล้านหนึ่งครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนครับ
ที่แสนดีหนึ่งล้านหนึ่งแสนครั้งที่หนึ่ง
หมอจิ๊บล้านห้าครับ
ล้านห้าหมอจิ๊บครั้งที่หนึ่ง
เอาไปเลยพี่เอาไปเลยพี่เอาไปเลย
หมอจิ๊บล้านห้าครั้งที่สอง
เอ้ย
ใครจะสู้อีกไหมครับ
ได้แล้ว
สองล้านช่างรัดครั้งที่หนึ่ง
เฮ้ย
สองล้าน อะไรนะครับ
สองล้านหนึ่ง
สองล้านหนึ่งแสนหมอจิ๊บครั้งที่หนึ่ง
สองล้านแล้วนะ
สองล้านห้า
สองล้านห้าช่างรัดครั้งที่หนึ่งหมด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 ครั้งนี้ไม่มีแล้วนะครับ ไม่มีแล้วนะเป็ดเป็ดมันจะหมดอยู่แค่นี้นะครับ
ก็จะหมดแล้วนะคะ
ไม่ไม่พี่รัตพี่รัตพี่ผม
ครับรัดไม่ใช่ช่างรัดครับรัด
ช่างรัตทำไมพูดเลย
โอเคครับรัดรัดสองล้านห้าครั้งที่หนึ่งนะครับ ล้านสองล้านห้าครั้งที่สองมีใครจะสู้อีกไหมครับ
เยี่ยมไม่ไหวเกินล้าน
เป็ดเป็ดเอที่ชั้นล่างเลยนะครับ ชั้นล่างเลย
ใช่ค่ะชั้นล่าง
ใช่ค่ะ
รถจอดข้างหน้าเลยค่ะ
วิวสระน้ำด้วยนะคะ สวยนะคะ
สุดแค่ห้าแสนนะ
ช่าง
อยู่ไหมเนี่ย
สองล้านห้าครั้งที่สาม
ไม่ไม่ใช่เชิงรัฐครับล้านครับล้าน
ล้าน
ล้านล้าน
ครับครับ
ผมเดือดเลยนี่หว่าแอบดูอยู่อะ
สองล้านห้าครั้งที่สี่
ใช่
มีใครให้มากกว่านี้ไหมคะ
ใครให้มากกว่านี้ไหมครับ
ตอนนี้สักครึ่งชั่วโมงอะน่าจะถึงอะเขาประมูลเพิ่งเริ่มหลังแรกใช่ป่ะ
สองสองละ
งั้นขอแสดง
โอเคหมอหมออยู่กันเยอะไหมตอนเนี้ย
สองล้านห้าครั้งที่ห้านะครับ ปิดประมูล
นางไม้ยังยืนรออยู่เลยเยลลี่น่าจะเป็นเยลลี่เข้ามาแล้วจริง
เอหนึ่งสี่นะคะ เอหนึ่ง
ดีนะครับดีนะครับ
ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นห้องสุดท้ายแล้วนะคะ ของเฟส A จะเป็นห้อง
เฟสบีคนเอาเยอะแน่เลยว่ะ
ค่ะ และที่พิเศษนะคะ ห้องนี้คืออยู่ในมุมอับค่ะ เหมาะสำหรับ
อะไรนะ
ครอบครัวหรือคู่รักค่ะ ที่ต้องการความเป็นส่วนตัวนะคะ
เฟสบีคนเอาเยอะแน่เลย
ต้องอย่างนี้
ห้องสุดท้ายของเฟส A แล้วด้วยนะคะ
ค่ะเฟส
นี่แค่เฟส A ไม่ใช่เหรอเฟส A ก็เล่นกันเดือดแล้วเนี่ย
ความสะดวกด้วยค่ะ
ใช่
จริงค่ะจริงค่ะ
เอาจริงๆกับเฟส A มันน่าเล่นกับเฟส B เยอะ
ช่างรัฐล้านห้าครับ
ขึ้นขึ้นชั้นบนกับมันเข้าไปในเข้าไปในห้องลึกอะ
หมอจิ๊บสองล้านครั้งที่หนึ่ง
ช่างรัฐล้านสองครับ
สองล้านสองครั้งที่
สองล้านเลยเฮียยอมเลย
จิ๊บสามล้านครับ
หมอจิ๊บสามล้านครั้งที่หนึ่ง
โห
จะหมดแล้วนะครับอันนี้ไม่มีแล้วนะเฟส
สามล้าน
A จะหมดแล้วนะครับ
ของเฟส A เลยนะคะ
แพงเกิน
หมอจิ๊บสามล้านครั้งที่สอง
ต่อไหม
สู้ไหมครับ สู้ไหมครับ
เฮีย
มีใครให้มากกว่านี้ไหมคะ
เฮีย
หมอจิ๊บสามล้านครั้งที่สาม
เปิดมาเป็นล้านเลย
จะไม่มีอีกแล้วนะครับ เฟสเฟส A จะหมดที่สามหลังนี้นะครับ
เฮีย
ก็ไม่รู้ว่าอพาร์ตเมนต์ครั้งต่อไปจะอยู่ในเมืองหรือนอกเมืองนะคะ
หมอจิ๊บสามล้านครั้งที่สี่
สามล้านสองครับช่างรัฐ
สามล้านสองช่างรัฐครั้งที่หนึ่ง
สามล้านสองว่ะเฮีย
เฮ้ยจะหูจะหู
หมอจิ๊บสามล้านสี่ครับ
สามล้านสี่หมอจิ๊บครั้งที่หนึ่ง
เบาเบาสี่ล้าน
ยังไหวอีกไหมครับ ยังไหวอีกครับ ไปอีกนิดนึงก็ยังได้นะครับ
สี่ล้าน
มีใครเสนอให้มากกว่านี้ไหมคะ
สามล้านสี่ครั้งที่สองหมอจิ๊บ
โอ้สามล้านห้ามันถูกไป
สาม
เวอร์
สามล้านสี่หมอจิ๊บครั้งที่สาม
จะปั่นทำไม
สามล้านสี่หมอจิ๊บครั้งที่สี่
ค่ะ แล้วก็จบลงที่คุณหมอจิ๊บนะคะ
ครั้งที่ห้าแล้วปิดประมูล
ยินดีด้วยค่ะ
จบไปแล้วงานนี้
ค่ะ
เงินมันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
และต่อไปจะเป็นเฟส B นะคะ เฟส B พิเศษตรงที่เป็นอพาร์ตเมนต์ใหม่ค่ะ ห้องสะอาดมากค่ะ มีว่างสองห้องนะคะ คือห้อง ศูนย์หก กับห้อง หนึ่งศูนย์ ค่ะ
จะได้ไหมเนี่ย
อ่าจะเริ่มต้นเสนอที่ห้อง ศูนย์หก ก่อนนะคะ ห้อง ศูนย์หก จะเป็นห้องที่ใหม่มากค่ะ เนื่องจากเจ้าของห้องคนเก่าเขาอยู่แค่แป๊บเดียวค่ะ แล้วก็ทำความสะอาดไว้แล้ว แล้วรายละเอียดภายในห้องนี้นะคะ จะเป็นเตียงคู่ค่ะ เหมาะสำหรับเพื่อนหรือครอบครัวที่จะอยู่ด้วยกันค่ะ หรือคู่รักก็ได้ค่ะ แล้วห้องจะกว้างมากเลยนะคะ ในห้องมีเฟอร์นิเจอร์ครบค่ะ
โทษครับโทษครับ
ค่ะ
เปล่าครับเปล่าครับพอดีเมื่อกี้ผมเผลอไปกดต่อยครับ
อ๋อ ค่ะ
ก็ได้ครับ
ค่ะ แล้วก็เริ่มต้นที่หนึ่งหมื่นนะคะเหมือนเดิมนะคะ บิดได้ครั้งละไม่เกินห้าหมื่นค่ะ เสนอได้เลยค่ะ
จะเอาหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์
สายป่านแปดแสนครับ
สายป่านแปดแสนครั้งที่หนึ่ง
โอ้โห
เท่าไหร่นะครับ
จะเอาหนึ่งศูนย์
แปดแสนครั้งที่หนึ่งครับ
กูไม่อยู่แล้วพี่
สายป่านแปดแสนครั้งที่สอง
ไม่เกินห้าหมื่น
ใครจะให้มากกว่านี้ไหมครับ สายป่านแปดแสนครั้งที่สาม
นัดไป
แปดแสนห้ามอลลี่ครับ
แปดแสนห้ามอลลี่ครั้งที่หนึ่ง
เก้าแสนช่างรัฐครับ
ช่างรัดเก้าแสนครั้งที่หนึ่ง
ใส่ห้าหมื่นใส่ห้าหมื่นเอาให้ถึงล้านใส่ใส่
เอามอลลี่แสนห้า
ช่างรัฐ
อามอลลี่เก้าแสนห้าครั้งที่หนึ่ง
เออ
ยอมไปยอม
อามอลลี่เก้าแสนห้าครั้งที่สอง
ช่างรัฐหนึ่งล้านครับ
ช่างรัฐ
หนึ่งล้านช่างรัดครั้งที่หนึ่ง
โทษครับ
เออเอาไงเอาไง
หนึ่งล้านช่างรัดครั้งที่สอง
ห้าหมื่นครับ
เท่าไหร่นะครับ
หนึ่งล้านห้าหมื่น